สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเช เชฟ Play ครับวันนี้เราจะมารีวิวแมคโครนะคะ นี่มีที่เอ่อที่ไถด้วย เหมือนไถเอ่อของรถไถ เขาเรียกว่าเกียว แม่แม่เกียวเรียกว่าเกียว อันนี้ก็มีที่ตักล้อตะขาบ ค่ะ เหมือนกันกันเลย ข้างหลังให้ใส่อะไรเนี่ย
เลย เดี๋ยวเอาเลยที่
ข้างหลังให้ใส่อะไร
เด ข้างหลัง แต่
แกะกันเลยหนึ่ง
แต่ แต่เลย
สองชิงได้
ได้ และ
ปิดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟเชฟเชฟ
โอ้
หมุนให้ดูด้วยครับ
ไฟจะกระโดด ให้เชฟบ้าง
ตัว
หมุนช้าๆดิ
อ้าวที่นั่ง
ไปได้ด้วย
แม่ดูที่นั่งแมคโครซะก่อน
ไปได้ด้วย ดู
แม่ดูที่นั่งแมคโครซะก่อน
เทดูเชฟ เทดูเชฟ
อืมมีที่นั่งด้วย
ดูเชฟอ่ะเทดูเชฟ
มีอะไรมั่งโอเคอันนี้ออกเลย
ที่นั่ง
เทดูเชฟ
เอานี้ออกเลย
ที่นั่งแมคโครทำไมมันไม่มีอ่ะ
เอาดึงอันนี้ออกเลย
ดูเชฟ
โอ้
เทดูเชฟเทดูเชฟ
แมคโครข้างหลังอะ
เทดูเชฟเทดูเชฟ
ข้างหลังคนนี้เป็นคนขับ
เทไม่เทดูเชฟ ทำมองดีกว่า
เปิด
ไถ
หมุนได้ไหมเนี่ย หมุนได้ ข้างหลังก็มีล้อ ข้างล่างมีล้อแบบ ล้อยาง
เชฟ
อืม ไหนลองวิ่งดูนี่ อ้าว เวลาวิ่งหยุดเลย
หมุนรอบได้ไหมลองหมุนดูสิ
เดี๋ยว
ทำไมอยู่เนี่ย
โอ้มันหมุนไวอะมันลื่น โอ้ยหมุนแล้วมันลื่น
ป่า
หมุนรอบได้
โอ้
อันนี้จะเป็นหน้าตักเหมือนหน้าตักหลังขุดเนาะ มีที่เกตด้วย
ไว้ที่จะลงนะพ่อ
เกตก็ขยับได้
หน้าตักหลังขุด
ลง
หน้าขุดหน้า
อันนี้เหมือนเกรดเอาไว้เกรดได้
ตัก ใช่
ขวาขวา
เกตทางแบบนี้
ล้อตะขาบใช่ไหมอันนี้ มันวิ่งได้ดิ
นี่นี่นี่
ลองใส่เร็วๆสิ
ยืนดูตรง ยืนดู ยืนดูข้างหลังพี่เชฟ
แบะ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 
ยืนดูข้างหลังพี่เชฟ ดูพี่เช เออดูพี่เชเขาทำยังไง
โอ้ยเกือบตก โอ้ย แล้ว ตรงนี้ก็ยกได้ แล้วก็ตักได้แต่ว่าเก้าอี้ โหเก้าอี้ล้ม แอนข้างในวะเก้าอี้พัง ที่ขับไม่มี
จะจ่ายมา
เดี๋ยวเรามาเล่นกับไฟกันเลยนะครับ ถอยมาเลย
ไปวิทยาศาสตร์
ตี
ไปเนื้อ
โอ้ โหตรงนี้ตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม เป็นโบก
ฝาท้ายหลุดนิดหน่อยไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
จอด
ตักกันเลย
ก็ตักใส่รถดำปูนเนาะ
อืม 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 ขายบ้าง
เอาเลย
นิดเดียวเอง
เปิดรอย
ด้วยนะ
ไม่ถึง ไม่ถึง
ช่วย
เชฟนั่งลงครับ
หัวเชฟ
ถมถมถม
เกตลงเลยหรอก นี่ได้ดันไปด้วยเออ เทอีกรอบดูชายดูชายเดี๋ยวพ่อเทอีกรอบก่อน เทอีกรอบ
เดี๋ยวตักให้หมดมันก็ได้ อืม
เทแล้ว
จับจับ
โอ้ยไหลดี
โบกโบก
เอามา
รถดำอีกคันมา
เร็วๆ
ยับตรงนี้เลยเชฟ
เอือ ไฟมันนิ่มดีนะเนี่ยแม่
ไป
ไฟมันนิ่มดี
ไป
รถดำมาอีกแล้วตักใส่
เอามาฝั่งนี้ได้ไหมคะจะตักไม่ถึง ฝั่งนี้มาถึงอยู่ โอ้ยรถไหล
เชฟครับเดี๋ยวให้แมคโครตักครับ
ไม่ใช่ตากันหรอกเอาไหม
นั่งลงเชฟนั่งลงดู
จะนั่งอยู่
เชฟเคยขับรถดำ
อ่ะ หมูจับ ผมจับ
โอ้ย โอ้ย หลุด หลุดแล้ว
อืมไอ้ก้ามาโกยเลยนี่แล้วอันนี้โกยเรียบเลย
โอ้ย ชิงชิง
ไอเอฟ
ชิงชิง ชิงชิง ชิง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นึกออกแล้วเดี๋ยวมา
คิดออกแล้วจะทำอะไรอะ
อ่า เดี๋ยวเชฟดูเชฟ
ปลาลูกปลา ทำไม
พ่อจะปั้นรูปอะไรอะ
เอาเลยปั้นครับ
เดี๋ยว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  อะไร ฝับ ทางรถไฟ อะไร
มานับซิมีกี่อันอ้าว
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อืม
โม
เช
มาแล้ว ตักกันเลย คนละรถ
คนละคัน
ใช่ตักคนละรถ ตักคนละคัน
เชฟเอาแมคโครตักครับ
ขอเกต
เชฟนั่งลงด้วยตักไม่ถึงนี่
นั่งลงกัน
โอ้โห ใครเอาหญ้ามาเนี่ย หญ้า
ทรายมันชอบมีหญ้า
เขาทำจากไฟจริง แล้วใครมือ ใครเล่นไฟนี้เปื้อนแล้วไปล้าง โอ้โห มือดำ
ดูใจแม่ดูเชฟทำใหญ่
ครับ
เย่ ป้า
เสร็จแล้ว
พ่อเป็นคนเท หมูที่เชฟเต็มแล้ว
แล้ว
ตีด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 
อะไรอะไร
อยากไม่เปิด
อะไรอะไรอะไร บ้า
นี่
ยาอีกแล้ว
อืม
พอ
อืม
พอครับ
อ่ะ
ไปลอง
ก่อนแล้วก็พัก หนึ่งสองปึ้
หมู
งตุ่ม
หมู หมูหมู
ชิงชิงชิงทำหมู ทำหมู ชิงชิงชิง อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งที่ข้างล่างนี้ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เชฟเชฟครับ
เล่
หมูสับเอามา
เดี๋ยวเอาหลับมาจา หมู หมู